เพราะว่าท่านเคยมีอดีต ท่านถึงมีประสบการณ์ เพราะว่าท่านเคยมีวันวาน ท่านจึงเติบโต เพราะว่าท่านเคยผิดพลาด วันนี้เลยแข็งแรง เพราะเราเคยโง่ วันนี้เราเลยฉลาด สวัสดีทุกท่านค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รั้วครอบครัวยูมีพลัส ทุกท่านรู้ไหมคะ ไม่ได้เรื่องง่ายนะคะ ที่คนคนหนึ่ง นั่งอยู่ในห้องนี้ตั้งแต่เช้า จนเวลาป่านนี้ ยังไม่คิดจะกลับบ้าน แล้วก็มีหลายท่านที่กลับไปแล้ว ธุรกิจเครือข่ายเป็นการทำกับคนที่ใช่ คนที่อยู่ในห้องนี้ถึงตอนนี้คุณคือคนที่ใช่ และคุณก็คือ CPD คนต่อไปค่ะ
เขายังคงทะยานสูง ดังนกอินทรีและเพื่อนฝูง
รู้ไหมคะ คุณก้าวมาสู่รั้วครอบครัวยูมีพลัส ทันทีที่คุณก้าวเข้ามา คุณสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ความสำเร็จ
ในโลกที่
ไม่แค่นั้นนะคะ คุณก้าวขึ้นมาสู่บันไดสู่ความสำเร็จ และอยู่ห้องนี้ คุณสำเร็จไปแล้วค่ะ 70% อัตมืออีกครั้งหนึ่ง
มือกันไหม
พระประธานนะคะ เป็นนักธุรกิจเครือข่ายมาก่อน
ที่แสนจะยิ่งใหญ่
เขาเคยล้มเหลว เคยผิดพลาด
จะผ่านไปด้วยกัน
แล้วเคยคิดจะเลิก จนวันหนึ่งประธานก็มี upline นะคะ upline บอกว่าคุณต้องมาเรียนรู้ เราเรียนจบสูง มานั่งเรียนแบบนี้ ขณะนั้นเขารู้สึกอึดอัด ใครมาสอนเรา คุณมาสอนฉัน แค่ขายของอะ แค่มารู้สินค้า สบู่ก็แค่ถูอะ ถูกไหม ต้องมาเรียนไหม แผนการตลาดก็อ่านก็ได้อะ มีแค่5ข้อ 1บวก1ก็เท่ากับ2 2 ไปแนะนำคนละ2ก็คือ4 ต้องมาเรียนไหม ไปนั่งอ่านที่บ้านก็ได้ เนื่องจากเราความรู้เยอะ ไม่มาเรียน ไม่มาเรียนจนกระทั่งจะเลิกแล้วค่ะ เพราะเราทำไม่สำเร็จ พลังก็ตัดสินใจ เข้ามาเรียนเหมือนทุกคนนั่นแหละ รู้ไหมคะว่าสิ่งหนึ่งที่ประธานมีอยู่ในตัวเอง เป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่เล็กยันโต คือมีเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ ทำอย่างต่อเนื่อง กฎเหล็กของความสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะ ถ้ามาเรียนแล้วก็เรียนให้มันต่อเนื่อง เรียนจนสำเร็จอะ ธุรกิจเครือข่าย 3 เดือนรู้ผล เรียนก็ต้องเรียนขั้นต่ำ 3 เดือน ทำ เรียนแล้วต้องออกมาทำด้วยนะ ไม่ใช่มานั่งเทรนนิ่ง เขาแจกก็ training ไหมฮะ training นิ่ง นิ่งสนิทไหมฮะ แต่ก็ยังมาเรียนต่ออีก ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง3 เดือนรู้ผล ทำวันเดียวเลิก2 อาทิตย์เลิก3 อาทิตย์เลิกไม่ได้ ทำอย่างต่อเนื่องอดทนอย่างต่อเนื่อง ฝ่าฟันก็ต้องอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าหัวไปชนฝาผนังเลือดซิบเลยใช่ไหมครับก็ชนเนี่ยมันแตกก็มันซิบก็ไปอีก3 เดือนรู้เรื่อง แต่ประธานไม่ถึง3 เดือนค่ะประธาน ทำธุรกิจเครือข่าย27 วันรับรายได้1 ล้านบาท ทำต่อเนื่อง8 ปีรับรายได้ไป450 ล้านบาท กฎเหล็กมันมีแค่ว่าทำต่อเนื่อง แล้วก็อย่า train แล้วก็นิ่ง train แล้วก็ต้องไปทำทำแล้วก็ต้องต่อเนื่อง ต่อเนื่องยังไงคะ เจอความล้มเหลว เจอความท้อแท้เจอการปฏิเสธ เรียนก็ไม่เข้าใจฟังแผนก็ไม่รู้เรื่องวันนี้พี่อ๋อยพูดลำโพงก็แตกไม่ คนพูดนี่โคตรฮอตเลยแต่ฟังแล้วมันแตกมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไป ให้มันต่อเนื่อง ก็กลับไปอ่านที่บ้านได้แต่บรรยากาศจะสำคัญ นะฮะ และประธานเองนะคะ ทำธุรกิจเครือข่ายประสบความสำเร็จ ทุกๆครั้งที่ทำประสบความสำเร็จทุกที่แล้วก็บริษัทก็ เจ๊งทุกที่ด้วย ทุกที่ที่ทำ เราไม่ได้เจ๊ง บริษัทปิด และเป็นเหตุผลว่าเฮ้ย เราจะมาเปิดบริษัทเองเนี่ยเราจะเจ๊งกับเขาไหม มันเป็นคำถามก่อนเปิดเหมือนกันนะ ที่จะเปิดเนี่ยเพราะว่าทีมงานน่ะ เรารู้ว่าบริษัทนั้นเจ๊งได้ไงอ่ะเรามียอด ขนาดเนี้ยบริษัทอยู่ได้แน่ๆ ที่เขาเจ๊งอ่ะมันเป็นเหตุผลอื่น ทำไปก็เริ่มรู้เยอะนะว่าไม่ใช่ละ ยอดธุรกิจเราก็ขายได้ ทำไมบริษัทถึงต้องค้างสินค้าบริษัทนั้นบริษัทนี้ก็ต้องมาตามหนี้กันอยู่เรื่อยๆ เราเป็นลูกเราก็อายไหม เป็นเหตุผลที่ประธานต้องเปิดบริษัทเพราะประธานก็เป็นห่วงลูกๆหลานๆที่เขาลาออกจากงานมาเป็นนักธุรกิจเป็นเครือข่ายเป็น downline เรา แต่ทันทีที่เปิดรู้อยู่แล้วว่าเราต้องโต เพราะเราคิดแล้ว ว่ายอดธุรกิจขนาดนี้ค่าใช้จ่าย ต่างๆมันพอ เปิดมา2 ปี นะ อยู่ที่พิทยาลาดพร้าวมีกำไร400กว่าล้าน มาทำเปิดบริษัทที่นี่ด้วยธุรกิจเงินสด เนี่ยที่เราอยู่เนี่ย450 ล้าน แล้วช่วงโควิดนะประธานอยากเล่าก็ได้ฟัง มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ประธาน ว่าเราบริหารยังไงทำไมบริษัทไม่ปิด ประธานก็ไม่อยากจะโม้นะ ไม่ปิดจริงๆเราก็อยู่ได้ไหมคะจนถึงทุกวันนี้ ประธานจะบอกทุกคนว่า ด้วยความสามารถและก็วิสัยทัศน์ของประธานเองเนาะประธานเป็นคนที่ ทำงานวิจัย แล้วก็วิจัยเกี่ยวกับผู้บริโภคมาโดยตลอด เราผลิตสินค้ามาเนี่ยไม่ได้ผลิตมาเพื่อโชว์ เราผลิตสินค้ามาเพื่อให้ตอบโจทย์ ผู้บริโภค เห็นไหมฮะสินค้าเรา ตอบโจทย์ผู้บริโภคตั้งแต่ คนอายุ 50 อัพ ก็เรียกว่ายุค baby boomer ใคร 50 up มั้งฮะ 55 ยกดิยกกล้าๆหน่อย โอ้ยตายละเกือบทั้งห้อง ยกสูงสูงค่ะ ท่านยุค baby boomer สงครามโลก เกือบห้องเลยเนี่ยถ้า100 200 คนนี้น่าจะสัก150ยก55ขึ้น แล้วก็รู้ว่านะคนกลุ่มนี้ต้องการอะไร คนกลุ่มนี้ ต้องการสุขภาพ ถ้าจะใช้จ่ายอะไรสักอย่างต้องคุ้มค่าและประหยัด เพราะตลอดชีวิตที่เกิดมา ฉันลำบากกว่าจะสำเร็จกว่าจะได้เงินเก็บเงินมาแต่ละสักบาทเนี่ยจะได้ซื้อบ้านสักหลังเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหน พอยุคต่อมา Gen X รู้จัก Gen X ไหม Gen X ก็อายุอยู่ที่ 40 ถึง 54ใคร Gen X บ้างคะ 40 ถึง 54 4 คน 10 คน 54 แล้วเหรอคะ 40 40 Gen X เนี่ยนะจะเป็น Gen ที่ต้องการข้อมูล มีข้อมูล มีเทคโนโลยี มีการทำงานด้วยเทคโนโลยี มีการส่งเมลทำงานกัน แล้วก็เป็นกลุ่มที่ต้องการสินค้าที่มีส่วนร่วม กลุ่มนี้นะคะเริ่มจะมีเพจเป็นของตัวเอง ขายสินค้าทางด้านออนไลน์ มีรีวิว จะซื้อสินค้าต้องตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย ต้องดูรีวิวก่อนใช่ไหมคะ ว่ามีรีวิวไหม มีคนใช้แล้วเป็นยังไง คนกลุ่มนี้หรอเขาไม่ได้ สินค้าเราหรือแม้กระทั่งระบบการตลาดของเราก็มีระบบออนไลน์ กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่ม Gen Y Gen Y นี่เป็นไงคะ อายุตั้งแต่ 22 ถึง 40 ถึง 39 อ่ะใคร 22 บ้างคะ โอ้มีคนเดียว โอ้มี 3 คน พี่เดีย22 4 คน จริงๆรุ่นนี้ Gen Y นี่ก็จะใช้ iPad ใช้โน้ตบุ๊กการทำงานก็จะเน้นเทคโนโลยีเลย แล้วทุกคนอย่าลืมนะคะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เด็กเดี๋ยวนี้นะคะ เรียนทางซูม สอบก็ทางซูม เดี๋ยวประธานนะคะ สอบประธานสอบทางซูม ถ้าเกิดเราไปเรียนหนังสือกับเขาเนี่ย อยู่ๆต้อง ทำอีเมล สมัครอีเมลเป็นไหมคะ เราต้องพัฒนาไหม โลกมันเปลี่ยนเป็นจริงๆนะคะท่านจะเป็นเหตุผลที่ประธานต้องทำโรงเรียนสอนธุรกิจไปไหนละโรงเรียนสอนธุรกิจ เพื่อจะรับเด็กรุ่นใหม่เข้ามา ให้เป็นลูกทีมคนรุ่นเก่า baby boomer สงครามโลกครั้งที่สองครั้งที่หนึ่ง เพื่อไปให้ดูแลเด็กๆ ให้เดินตามแถวห้ามโดดเรียน มาก็ใส่ชุดนักเรียน รู้ไหมคะว่าประธานก็มีบอร์ดผู้บริหารมาดูโรงเรียนที่นี่นะเรากำลังจะโดนอาจจะได้อนุมัติแล้ว เขาบอกว่าที่เนี่ย เราบอกว่าประธานแค่อยากจะเป็น โรงเรียนสอนธุรกิจแบบนอกระบบ แต่ให้กระทรวงศึกษาธิการเซ็นรับรอง เพื่อ เอาหน่วยกิตที่จบที่นี่ไปเทียบกับวุฒิปริญญาตรีได้ คืออ่ะไม่ต้องเรียนสาขานี้เราเรียนที่นี่แล้ว เข้าใจไหมคะ แล้วบอร์ดก็มาเดินเยี่ยมชมเขาตื่นเต้นมากกับสินค้า เขาไม่เคยเห็นโรงเรียนที่มันมีโรงเรียนอยู่ในโรงงาน โรงงานอยู่ในกับโรงเรียนคู่กัน เดินไปอันนี้แชมพูเหรอ อันนี้ ลิปสติกเหรอโอ้ยทำไมอลังการขนาดนี้ก็ไม่เคยเห็นโรงเรียนที่มันครบถ้วนขนาดนี้เขาบอกว่าเปิดเป็นมหาลัยเลยดีกว่าไหม มหาวิทยาลัย ตบมือให้เราเลยดิคะ ถ้าอย่างนี้นะคะ รัฐบาลจะสนับสนุน ให้นักเรียน อย่างวิศวะก็ต้องเรียนในโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับวิศวะที่เป็นสาขาวิศวะ เรียนของจริงไม่ได้เรียนแต่ทฤษฎี และเดี๋ยวนี้รู้ไหมคะว่าอย่างคนจบเภสัชอะ เวลาเขาฝึกงานเขาฝึกงานที่ไหนรู้ไหมคะ เขาไม่ได้ฝึกงานในโรงงานผลิตยานะ เขาไปฝึกงานที่ บริษัทโฆษณา คุณผลิตยามาแล้วคุณขายออกไหม คุณจะโฆษณายาของคุณเนี่ยให้ออกตลาดอะ แบบไหน ที่ทำตลาดแล้ว ตอบโจทย์ผู้บริโภค เหมือนที่ประธานพูดเนี่ย ทุกวันนี้นะคะประธาน ตอบนักข่าวเลยว่าประธานมีงานวิจัยเกี่ยวกับผู้บริโภคตลอดเวลา สุดท้ายนะคะเรามาดูอ่ะโรงเรียนสอนธุรกิจให้ดูเนาะ อันนี้เราก็พาไปดูทั่วจนคณะผู้บริหารการศึกษาบอกว่าเปิดไปโรงมหาลัยก็ได้เลยเนี่ย นะคะเรามีพร้อมทุกอย่างเอ้ากลับไปที่เดิมค่ะนะคะทีนี้มาถึง Gen เมื่อกี้ Gen Y ใช่ไหมคะ Gen Z Gen Z เนี่ยอายุตั้งแต่ 10 ถึง 22อ่ะใครอายุ 22บ้างคะอันนี้ให้สูงสุดเลย 22นี่คือนักเรียนเลยนะ Gen Z นี่แหละที่ประธานจะรับเข้ามาเป็นนักเรียนที่โรงเรียนสอนธุรกิจยูมีพลัสของเรา อ่ะขอยกมือหน่อยค่ะ Gen Z มีแต่ปู่ย่าตายายหมดเลยเหรอคะเนี่ย คุณทวด คนเดียว เป็นเหตุผลละที่ประธานจะต้อง คือโลกมันเปลี่ยนแล้วค่ะ เราจะมาขายของโดยไปเคาะบ้านนั้นบ้านนี้ไปเข้าแต่ละบ้านเนี่ยมันไม่ทัน เขาต้อง ขายกันออนไลน์ ซื้อของออนไลน์โอนเงินก็ไม่ได้ใช้เงินสดเขาก็โอนโทรศัพท์คือทุกอย่างอ่ะมันพัฒนาไปไกลแล้ว ดังนั้นยูมีพลัสก็รองรับทุกมิติ เราคิดว่าแล้วเสร็จนะคะโรงเรียนก็คงเป็นเดือนพฤษภาทุกคนได้เห็นหน้าตาที่เปลี่ยนไปของยูมีพลัสค่ะ นะคะอันเนี้ย Gen Z ที่เราจะต้องค้นหาเข้ามา เพื่อจะต้องพัฒนาระบบการศึกษาแล้วก็เป็นระบบการศึกษาที่มาตรฐานแล้วก็เป็นที่น่าตื่นเต้นเพราะ เรียนไปรับเงินไป เรียนไปรับรายได้สัก 30,000 โอเคไหมคะ พอเรื่องชั้นปุ๊บเรียนไปรับรายได้สัก 50,000 โอเคไหมคะ เรียนไปอีกสัก200 ชั่วโมงรับรายได้สัก100,000ดีไหมคะ แล้วอยากพาลูกมาเรียนที่นี่ไหมคะ จะต้องเลื่อนชั้นได้นะคะ ถ้าเลื่อนชั้นไม่ได้ก็ต้องซ้ำชั้นนะ แต่สิ่งที่ประธานตื่นเต้นมากสำหรับองค์การนี้การศึกษานี้ ก็คือนักเรียนเรียนและมีรายได้ด้วย น่าตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม ลูกเรามาเรียนแล้วมีรายได้ 30,000 บาทไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ เจนนี้นะคะเจน Z เนี่ยเป็นเจนที่ ทำธุรกิจตั้งแต่ยังเล็ก เคยเห็นอะไรนะมนุษย์ ร้อยล้าน หนูอะไรหนูน้อยร้อยล้านอะไรอย่างนี้ไหมคะ มันมีแล้วในโลกใบนี้ เรื่องการปั้นตรงนี้ค่ะให้ออกมาสู่สังคม แล้วมันจะยิ่งใหญ่มาก มันเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับประธานมากแล้วประธานก็มีความสุขในสิ่งที่ทำนะคะไอ้นี่แหละ Gen Z เด็กน้อย ลูกมาเรียนก็ได้ตังไปโหยแบบนี้เด็กรวยตั้งแต่อายุ 20 ตั้งแต่ 15 นะเป็นการปลูกฝังแนวคิดที่ดีให้กับสังคมไทยนะคะและมี เจนล่าสุดออกมาอีก เจนอัลฟา ก็คือตั้งแต่0 ขวบถึง0 ขวบละ1 ขวบจนถึง10 ขวบ เขาเปิดตัวเจนอัลฟาสินค้าเจนอัลฟาหน่อยดีคะ สบู่เหลวเด็ก ประธานมีลูกน้อยเนาะถึงจะสวยหน้าใสเหมือนอายุแบบ20อะไรอย่างเงี้ยแต่ประธานก็มีลูกแล้วนะคะ แล้วลูกประธานนะคะจับจองทุกอย่างเจนนี้นะคะถ้าไม่รู้จัก รู้จักไหมคะ ไอ้ Two Princess เรื่องนี้เคยดูไหมคะ หนูอาริยาไปไหนแล้วอาริยานี่ อาริยานางเงือก Mermaid เคยดูไหมคะเรื่องนี้
ลูกเคยดู
แล้วก็ยูนิคอร์น
ภรรยา เคย
เคยดูใช่ไหมคะ
ดู
แล้วอะไรอีก นี่ประธานยังอ่านไม่ถูกเลย ชื่อทีโอซีราทอป ไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่อตัวนี้ นี่ใครอยากจะได้ทุกตัวก็ซื้อเป็น Family ไปเลย Family ไดโนเสาร์ อยากเป็น Prince and Friend ก็นี่เจ้าชาย โหลูกประธานนะชอบมากเอาไปนอนกอดเลยนึกว่าของเล่น ฉะนั้น สินค้าเราก็ตอบโจทย์เด็กน้อยด้วย นะคะเด็กน้อยด้วยนี่นะคะ เด็กน้อยเป็นอย่างนี้ไหมเด็กเดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะ ห้ามได้ไหมไม่ให้เล่นเกม
ไม่ได้
ห้ามได้ไหมไม่ให้ดูการ์ตูน อะไรประธานคุมแล้วนะวันนี้ดูแค่2 ชั่วโมงก็ยังรู้จักการ์ตูนนี้ทุกตัวเลย ไม่ให้เล่นเกมด้วยนะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ย ยูวีพลัส วิจัยการตลาดเกี่ยวกับผู้บริโภคถึงได้ตอบโจทย์ทุกกลุ่ม พฤติกรรมของแต่ละเจน ตั้งแต่ พฤติกรรมแรกเสพความเป็นตัวตน เขามีความเป็นตัวตนจะซื้ออะไรเนี่ยต้องมีข้อมูลมาสนับสนุนนะ ต้องการมีความเป็นส่วนร่วม ต้องการรีวิวอ่ะแกเคยเห็นไหมฉันใช้แล้วฉันก็โชว์ว่าฉันใช้ ฉันมาร์กหน้าฉันเขียนคิ้วฉันสวย เห็นไหมคะ บางคนก็เหน็ดเหนื่อยหมดไฟ ไม่อยากซื้ออะไรแล้ว ตามล่ามาทั้งชีวิตเขาบอกว่าในดีอะไรดีใช้มาหมดละ ก็ไม่ได้หายป่วย นะคะ สนับสนุนชุมชนก็เรื่องการเกษตรเราก็สนับสนุนกันไปใช้จ่ายอย่างรู้ค่า ฉะนั้นอันนี้คือโจทย์เลย นั้นประธานบริหาร ผู้บริโภคด้วยกฎ 6W 1Y 1W แรกคือ Who ประธานจะขายใคร ทุกยุคเลยไหมฮะประธานมีครบ แล้วนักธุรกิจที่เข้าใจโจทย์สร้างธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภค เพราะนั้นก็จะมีองค์กรที่ยั่งยืน ธุรกิจเครือข่ายมันง่ายมาก แค่ทำยังไง ให้ในโลกใบนี้ คนที่เรารู้จัก หรือไม่รู้จักจะเป็นเครือข่ายเรา รู้ว่าคนที่รู้จักอยู่กลุ่มไหน Baby Boomer Gen X Gen Y Gen Z มีลูกหลานเหลนโหลนมีคุณปู่คุณป้าคุณยายคุณพี่คุณน้าคุณอา เอาสินค้าที่ดีไปให้เขาเนี่ยรู้ละหนึ่งเราจะไปขายใคร วูแล้วก็มา When ไหมคะเอา where ซื้อที่ไหน ยูมีพลัสนะคะก็มี center ทั่ว ทุกจังหวัดทุกจังหวัดและมีหลาย center ด้วย หรือซื้อออนไลน์ก็ได้ หรือสมัครปุ๊บบริษัทก็แจกเว็บช้อปปิ้งให้เลย เข้าไปในรหัสสมาชิกนะคะลองคลิกกันไปดูมีเว็บช้อปปิ้งเหมือนที่เราซื้อ Lazada ค่ะ มีให้ทันทีเลย ซื้อง่าย W ต่อมาคือ Why ทำไมต้องซื้อด้วยล่ะสินค้ายูมีพลัสทำไมต้องซื้ออีกขวดเนี้ยด้วยเนี่ย มันสาธิตได้ สินค้ายูมีพลัสทุกตัว กินยูมิโกแล้วคันไหมคะ คันเฉพาะตรงไหนคะ เฉพาะส่วนที่มีปัญหาใครเป็นริดสีดวงก็คันตรงไหนคะ ใครที่เสื่อมสมรรถนะทางเพศคันตรงไหนคะ ทำไมพี่รู้สึกคันตรงนี้อ่ะเฮ้ยพี่แสดงว่าต้องเสื่อมเลยใช่ไหม คือสินค้าเนี่ยเห็นหัวหนทันที เราก็สามารถเปรียบเทียบทางท้องตลาดได้ FAB ชัดเจน F ทำมาจากอะไร A ดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไง B มันช่วยเรื่องอะไร พูดปุ๊บนี้ทุกคนแบบฮะน้ำลายล้างจานอะแค่ฝาเดียวอะผสมนะเอางี้ขวดหนึ่งผสมออกมามันเป็นเข้มข้นเนี่ยได้50ขวด50ขวดเนี้ยซื้อท้องตลาดเท่าไหร่ฮะขวดนึงก็20แล้วนะเดี๋ยวนี้มันประหยัด เพียงแต่ว่าเราจะทำไงให้คนที่เราดูแลเนี่ยเข้าใจว่าสินค้าเรา ประหยัดประโยชน์ประสิทธิภาพเปรียบเทียบได้ปลอดภัย ทำได้นะ สินค้าทุกตัวเนี่ยท่านใช้นะ ใช้ผลิตมาจริงๆเราเพื่อใช้ตัวเองใช้ แล้วก็เผื่อแผ่ทุกคนด้วยอย่างเงี้ยเวลามีลูกอะไรก็เลยผลิตออกมาเพื่อให้ลูกประทานมีความสุข ทุกคนเนี่ยเอาไปกอดวันนี้ก็จะอาบน้ำด้วย princess ก็จะเป็นเจ้าชายพรุ่งนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ วันอื่นก็จะเป็นเจ้าหญิงมีลูกสองคนชายหญิง ถ้าวันนี้พี่เป็นเจ้าชายเขาต้องเป็น princess two princess อันนี้คือความสุขของเด็ก และความสุขของแม่ด้วย นะคะ เอาหายไปแล้ว พูดไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ Why เออใช่ What รู้ทำไมต้องซื้อของเราใช่ไหม What เรารู้ว่าเขาต้องการอะไร โดยพอเราคนนี้ใช่ไหมฮะถ้าเขาเป็นยุค baby boomer เขาต้องกินอะไร ดูแลสุขภาพ ยูมิโก ถ้าปวดเข่าก็ต้องเอลิสถ้าบำรุงสมองก็ต้องชิโกทิ
สายตาดีมาก
ถ้าเป็นแผลอยู่แผลบาดแผลมาก็ใช้ จีซานอนทาเลยแผลที่เป็นแผลบาดลึกๆเนี่ยปิดสนิทตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ทานะ หรือหัวปุ๊บนูอะไรอย่างนี้นะเอาจีซานอนมาถูถูถูยุบเลย นี่แหละเขาต้องการอะไรเราก็แจกโจทย์ไปเลยเว้นเขาใช้เมื่อไหร่โหตั้งแต่เช้าเลยตื่นมา แปรงฟันทานกาแฟ อะไรอีกถูสบู่อาบน้ำสินค้าเราครบหมดเลยเขียนคิ้วไหมทาลิปสติกไหม ถ้ายังไม่ใช้ก็มาเปลี่ยนเป็นของเรา สินค้าที่มันใช้ในชีวิตประจำวัน แค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อแล้วคุณก็รับเงินล้าน อย่างนี้ โอเคไหมคะ โอเคแล้วมาดูต่อเนี่ยใช้เมื่อไหร่แล้ววู ใครเป็นคนตัดสินใจซื้อ ถ้าวันนี้ไปขายน้องๆเด็กน้อย กลุ่มเจนอัลฟาก็ขายแม่ แล้วก็ต้องเอาลูกไปอยู่ข้างๆให้ลูกบอกอุ้ยชอบทุกตัวเลยแม่ แม่โอ้ตัวเดียวพอลูกรวมๆนี่หลายตังค์นะลูกไม่ได้แอนก็ต้องเลือกอีก อะไรแบบนี้นะคะฉะนั้น 6W 1Y อย่างไร ทีนี้จะซื้อแบบไหนอย่างไรเราก็วิเคราะห์เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยกว่าจะซื้ออะไรก็จะคิดอย่างเครื่องกรองน้ำเอ่ย จาก 36,000 เราก็ต้องบอกเขาก็คิดละจะรูดบัตรหรือจะใช้เงินสดหรือยังไงอาจจะต้องมีข้อมูลให้เขาตัดสินใจปิดการขาย ซื้ออย่างไรปิดบัตรเครดิตก็ได้นะพี่ หรือ เราไม่มีเครื่องรูดบัตรใช่ไหมคะเข้าหน้าเว็บเลยเอาบัตรเขาไปตัดในรหัส แล้วโหยอดไว้ เขาไม่ต้องควักเงินเลย นี่นะคะ ยูมีพลัสพร้อมทุกสิ่ง ทั้งระบบออนไลน์ออฟไลน์ให้กับทุกคน แล้วทุกคนดูนะคะ แค่สบู่ตัวเดียวมูลค่าเนี่ยอย่างสบู่ความงามเนี่ยถ้าใน 100% ในยอดธุรกิจเนี่ย สูงถึงสบู่ความงามแบบหน้าใสรักษาฝ้าหรือสิวเนี่ยยอดส่วนแบ่งเขา 40% สบู่ฆ่าเชื้อ 25% สบู่สมุนไพร 16% สบู่เด็ก 10% สบู่ผู้ชาย 5% ผู้ชายไม่ค่อยอาบน้ำนะ หรือใช้อะไรก็ได้น้ำยาล้างจานก็ใช้ได้ สบู่ก้อน 50% สบู่เหลว 50% สินค้าเรามีครบไหมคะ ครบ นะคะ ยิ่งอาบยิ่งรวยทีนี้ ตอนนี้ในห้องนี้ใครเป็นยุค เราจะแจกกันนะ ใครเป็นยุคแจกสินค้าด้วยนะคะวันนี้มาแล้วได้ของไปด้วยนะ ใครเป็นยุค baby boomer ขอเชิญไปเวทีหนึ่งคนเอาคนเดียวคนเดียว แล้วก็ Gen X Gen Y Gen Z มา อันนี้ข้างหลังค่ะ อันนี้ข้างหลังข้างหลัง เอายุค baby boomer ก่อน เนี่ยคณะเทคนิคการแพทย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมา อยากจะให้ดูว่าสบู่เราเนี่ยมันดีกว่าท้องตลาดยังไงอ่ะชุดสาธิตมา มาใครเป็นคนสาธิต Baby boomer ก่อน แป๊บเดียวนะคะ baby boomer ที่ท่านจะแจกไม่ใช่สบู่เหลวเด็กนะคะ ท่านแจกสีผม เพราะเนื่องจากว่าท่านมีผมสองสีแล้วใช่ไหมคะแม่อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ เรียนได้ทุกคน อันนี้โชว์ด้านนี้นะคะอันทีนี้เรามาดูสบู่ เอาเทียบกับท้องตลาดเดี๋ยวขอเวลา1 นาทีนะคะ ไปไหนแล้วท้องตลาดมาดีค่ะ
ยังหันไป
นี่นะท้องตลาดแล้วก็เอา Two Princess ก็ได้ค่ะ Two Princess
Baby Boomer
อันนี้น้ำนี่เปรียบเทียบเหมือนเราอาบน้ำในห้องน้ำนะคะแต่ทีนี้
50 up
เกลือนี้นะคะเปรียบเทียบเหมือนเหงื่อใคร มีเหงื่อไหลแล้วก็เอาลิ้นไป เค็มไหมคะ กินเหงื่อแล้วเค็มไหมฮะเค็มเอาไปเลย1 ช้อน แม่คน1 ช้อนแล้วจับข้างบนนะคะจะได้เห็นจับแบบนี้แบบที่หนูเล็ก อันนี้กำลังถูอ๋อมีเหงื่อก่อนทำให้มีเหงื่อก่อนเสร็จทีนี้อาบน้ำด้วยสบู่ท้องตลาดทั่วไป1 ช้อน1 ช้อนเอาปริมาณที่เท่ากันนะคะ หมอแปด1 ช้อน หมอแปดให้เท่ากัน อีกนิดนึงแปด อีกนิดนึงเมื่อกี้เวลาเห็นมันไม่เท่ากันโอเคพอ เห็นไหมคะ ฝั่งนู้นท้องตลาดเป็นยังไงยกขึ้นมาเลยค่ะ ยกหยักใยขึ้นมา ยกมาเลยหมอแปด ยกขึ้นมา ตักขึ้นมาเนี่ยค่ะเป็นต้นนะคะนี่ เห็นไหม ท้องตลาดทั่วไปทำจากไขมันสัตว์ นะคะ แล้วก็ มีสารเคมีนะคะฝั่งนี้ของเรา เหลวเดินลงไปข้างล่างโชว์เลยค่ะเชิญเลยค่ะสองท่านนี้ baby boomer จะกลับมารับรางวัล นะคะ ที่นายจะบอกว่านะคะของเราเนี่ย เป็นสบู่เหลวที่ปราศจากเคมี8 ชนิดนะคะไม่มีสารกันเสีย ไม่มีเนื้อสบู่ นะคะไม่มีสาร SLS ก็คือสารทำความสะอาดที่มีอันตรายนะคะไม่มีกลูเตนแล้วก็ไม่มี animal นะคะแล้วไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยไม่มีแอลกอฮอล์นะเราก็ไม่มีปิโตรเลียมคือน้ำมันน่ะส่วนมากสบู่ก็จะเอาน้ำมันปิโตรเลียมหรือน้ำมันที่ ทิ้งแล้วมาใช้ นะคะทำสบู่ไม่มีฟอร์มาลินนะคะแล้วก็ไม่เป็น 5 in 1 เป็นไงคะ 5 in 1 สระผม 5 in 1 shower สระผม อาบน้ำได้ด้วย เป็น conditioner ปกติเราสระผมเราต้องนวดผมใช่ไหมคะไม่งั้นผมแข็ง เป็น conditioner อยู่ในนี้ด้วย ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสโควิด แบคทีเรียและไวรัสทุกชนิด แค่ล้างไงเราไปล้างมือได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ อย่างเงี้ยมันน่าจะผิวแห้งเนาะ แต่เนี้ยผิวนุ่ม เดินแบบจนมาผมแบบผิวนุ่มสัมผัสกันนี่แบบนุ่มมากอ่ะ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสนะคะ ฉันได้กี่เดือนแล้วอันนี้ไม่ได้ test เลยเนี่ยอย่ากดอ้วกอย่ากดเดียวพอเลยนะคะอ่ะไหนๆก็มาแล้ว อันนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะอ่ะเด็กน้อยอยู่ไหน แจกเด็กก่อนมาอ่ะเราหนูอยากได้อะไรหนูหยิบเลยอ่ะหยิบเลยอ่ะเด็กน้อยมาเลยนะคะประธานให้ก่อนหนึ่งขวด แล้วก็ baby boomer อ่ะให้เด็กน้อยก่อนอ่ะให้เด็กมาทานอย่างไหนมีอีกไหมเด็กน้อย มีคนเดียวเหรอคะวันนี้อ่ะวิ่งมาเลยค่ะ วิ่งมาเลย
เร็ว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 
คุณครูอนุบาลคุณครูเอาอยากเอาของพี่ของเด็กน้อย แล้วก็อันนี้ก็ได้ไดโนเสาร์
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
นะคะอ่ะครีมโมเนเจ้าชายเอาทีเล็กเลยลูกโอเคหนูชอบไดโนเสาร์อ่ะมีจำหน่ายแล้วนะคะ อันนี้คือจำไว้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Gen Alpha แล้วเดี๋ยวโตขึ้นนะคะเขาจะเป็น CBD กับ Umi Plus เพราะว่าเราสามารถมอบมรดกให้ลูกได้ แม่นะคะ สร้างธุรกิจไปตอนนี้ไม่ต้องเสียใจนะว่าจะมอบมรดกให้ใคร